ทาง KBS ก็มีเคล็ดลับความประหยัดและความอร่อยมาฝากนะครับ เมนูวันนี้ที่จะนำเสนอก็คือเมนูน้ำจิ้มซีฟู้ดสามารถทำเองที่บ้านก็ได้ หรือจะทำเป็นธุรกิจก็ได้นะครับ ส่วนประกอบในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือ พริกขี้หนูสวนครึ่งถ้วย กระเทียมไทยครึ่งถ้วย รากผักชี 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวครึ่งถ้วย น้ำปลาครึ่งถ้วย และส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาล KBS 2X Double Sweet ใช้เพียงแค่นี้ก็พอครับ วิธีการทำนะครับนำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นรวมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมน้ำตาล KBS 2X Double Sweet นะครับ ใช้เพียงแค่1/3ถ้วยตวงก็พอครับ เพราะน้ำตาล KBS 2X ให้ความหวานเป็น 2 เท่าอยู่แล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราในวันนี้นะครับ เมนูนี้เนี่ยเหมาะสำหรับร้านอาหารจำพวกปิ้งย่าง ร้านอาหารซีฟู้ดร้านอาหารหมูกระทะมากๆเลยนะครับ จะมีความประหยัดมากๆเลยนะครับ